สวัสดีครับ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะ ก็มาทำคลิปทำฟันเล่นๆ นี่แหละ ฟันแปลก ฟันปลอม ฟันปลอม เห็นคนอื่นมาทำคลิปกัน ร่ำรวยร่ำสันกัน มีเงินมีทองซื้อรถซื้อบ้าน แต่ผมนี่ทำ YouTube ทำคลิป ค่าเน็ตยังไม่พอจ่ายเลยเนาะ เศรษฐกิจอย่างนี้เนาะ รายได้ไม่ค่อยจะมี มองตรงไหนเนี่ยกล้อง นี่ฟันปลอมซี่เดียว ดัดตะขอ พูดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ ใครมีคอนเทนต์อะไรก็ทำไป ไอ้เราก็ยังไม่รู้จะทำคลิปอะไร ทำคอนเทนต์ทำฟันปลอมนี่เนี่ย เพราะเป็นอาชีพหลักของเรา ใครจะดูมั่งไม่ดูมั่งก็แล้วแต่เนาะ มองตรงไหนเนี่ย ไม่มองกล้อง ก็ดูไปตามบ้าๆ บอๆ ผมนะ ทำไปตามบ้าๆ บอๆ อยากทำอะไรก็ทำไป ใครดูมั่งก็ไม่ดูมั่งก็ไม่รู้ แต่ถ้าดูมาก็ขอบคุณครับ กดใจให้ก็ขอบคุณครับ คอมเมนต์มาก็ขอบคุณครับ มีส่ำนี้เนี่ยครับ
พี่น้องท่านใดเห็นคลิปนี้แล้ว กรุณากดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อาชีพใครอาชีพมัน ฟันปลอม อาชีพหลักกับฟันปลอมนี่แหละ เชื่อป่ะ ทำมานานแล้วเนี่ย ทำมาหลายปีแล้วเด้อ ชีวิตได้อยู่กับฟันนี่เนี่ย จ้อง จ้อง จ้องแต่ฟันนี่เนี่ย ตื่นเช้ามาก็ทำฟัน ก่อนนอนมาก็ยังทำฟัน เลยจับมาเป็นคอนเทนต์ซะ ผลิตฟันปลอม อย่าลืมกดไลค์นะทุกคน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ คนอื่นเห็นไหม เห็นเขาทำกันช่อง YouTube อะ ซื้อรถซื้อบ้าน แต่ผมไม่ทำฟันนี่ ทำ YouTube นี่ ไว้จ่ายค่าเน็ต เราไม่ใช่ดารา เป็นพวกอะไรเขาเรียกอะไรนะ เน็ตไอดอลเหรอ ไม่มีใครรู้จักหรอก ทำไปจ่มไปนะ แป๊บแป๊บนี่ก็จะเที่ยงอีกแล้วนะ เห็นไหม ได้เวลากินนี่เนี่ย แน่ มา เสียงแจ๊ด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 เลย จะทำคอนเทนต์อะไรดีนอกจากทำฟันเนี่ยทุกคน ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำคอนเทนต์อะไร มันก็ทำแบบ อย่างว่านะ ทำแบบธรรมดามันก็ไม่ค่อยมีคนเขารู้จัก ต้องทำแบบบ้าๆบอๆนะ ถึงจะมีคนรู้จักไง มันก็แปลกนะ แบบมีสาระไม่ค่อยมีคนดูนะ ใช่ป่ะ มีสาระไม่ค่อยมีคนดูหรอก ถ้าแบบบ้าๆบอๆบวมๆ โพงๆผางๆเนี่ย คนดู เนี่ย ยังไม่ถึง 8 นาทีเริ่มเบื่อเลย ไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ย นี่ได้มา 5 นาทีเนี่ย เราต้องพูดถึง 8 นาที เขาจะพูดอะไรดี กินข้าวหรือยัง เหรอ สวัสดีครับ กินข้าวหรือยัง ได้อะไรกินเหรอครับ มันต้องเป็นอย่างนั้น ถึงจะพูดกัน คือนั่งเฉยๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มันก็เบื่อ มันก็ไม่มีใครดูอีกแล้ว คิดไม่ออก มันตื้อไปหมด เราไม่ได้เป็นพวกเดินทางอย่าง ถ้ามีเดินทางไปด้วย ทำคอนเทนต์ไปนู่นไปนี่ หากิน หาเซาะ หาเที่ยวไปเนาะ ก็จะได้ทุกวันนะคอนเทนต์เนี่ย อันเนี้ยลงคลิปทำฟันปลอม ขึ้นมา วิวหลักร้อย แต่ไม่เป็นไร ทำมีความสุขไง ทำแล้วมีความสุข ถ้าทำแล้วเป็นทุกข์ผมก็จะไม่ทำแล้วนะ เนาะ นี่นะ ทำไปเรื่อยๆ แป๊บแป๊บจะเที่ยงอีกแล้ว จ่มไปเรื่อยๆ เนี่ย มีแล้ว อยากจ่มแล้วก็จ่มไป จ่มให้มันได้ 8 นาที มีอะไรก็เม้นมาแล้วกัน คุยกัน เฮงๆ จ่มไปเรื่อยๆ เนาะ แต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ